ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน วันนี้เมนูอะไรไปดูวีวีว่ามีเมนูอะไร รักปลา ปลาตัวนี้ สวยไหม ทำเหมือนจริงอยู่นะ ปั้นเองนะนี่กระดาษนะกระดาษ กระดาษเอามารีไซเคิล รักปลาวันนี้จะทำแล้วก็ปั้นปั้น วิวิทาสี กระดาษนะคะ นี่แหละ ทาสีแล้วก็ ปอปลาตากลมทาสี น่ารักเนาะแล้วก็ไว้เป็น เอาไว้ประดับประดา <laughs> เอาไว้ประดับประดานะคะ วันนี้รักปลาทานปลา วันนี้พี่จะทำ ปลาสองอย่าง ปลาลักนี้นี่หมักไว้แล้ว ใส่กิน อันนี้เนื้อปลาลักซ์ ลักซ์ภาษาปลาแซลมอน แล้วอันนี้ปลาเฮก นะคะ เมื่อวานไปดูเมนูวิวิจะทานทั้งตัวแบบนี้ แต่อันนี้เมนู ทำเมนูฝรั่งเขาจะทำปลากับซอสเห็ดดูซิวิจะทำเห็ดนะ เห็ดแช่น้ำล้างไว้แล้ว ซอสเห็ดหอม แล้วก็เห็ด ดูอันนั้นเห็ดสไตล์ปีนสารพัดเห็ด เห็ดแห้ง ถ้ามันแห้งต้องแช่ นะคะ รักปลาทานปลาจ้า รักปลาทานปลาแล้วก็จะทำซอส อันนี้เป็นกระเทียมสด กระเทียมเมืองนอกดูขนาดตัด กระเทียมใหญ่ใหญ่ แล้วก็จะแกะออกแล้วก็จะหั่นใส่ซอสนะคะ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดสไตล์พินอันนี้ ก็จะตากแห้งแพ็คใส่ถุงนะคะ ของอิตาลีเขาจะทำช่อ ถ้าเป็นประเทศอิตาลีก็จะทำซอส ซอส รีซอตโต้เนาะแต่อันนี้วิจะทำซอสนม นะคะ เห็ด ซอสนม แล้วก็ ใส่ผัก นะคะ แต่ปลาต้องเอาไป อบเนยก่อนอันนั้นตั้งหม้อไว้แล้วหม้อวิวิจะทำซอสเห็ด นะคะ สำหรับ ปลานี่ก็จะอบใส่เนยรักปลาทานปลาชอบปลาก็ต้อง สมองดีสมองใสด้วยปลาทานปลาเยอะๆนะคะ ย่อยง่าย ถึงมีคนบอกว่า ทานปลาอยากฉลาดต้องฉลาดเฉลียวต้องทานปลาพะนะ คำคม อยากฉลาดต้องกินปลาวาซาน ทานเนื้อมันย่อยยากนะคะ บางทีเนื้อ3 วันเนาะ ทานปลานี้ สุขภาพดีนะคะ รักปลาทานปลาแล้วก็ผัก นะคะ วันนี้วิจะทำซอสเห็ดแช่ไว้ก่อน แช่น้ำเอาไว้แล้ว ซอสเห็ด ซอสครีมใส่เห็ดใส่นม นะคะ แล้วก็ อาจจะ กับข้าวร้อนๆ วันนี้ไม่ทำมันฝรั่ง ทำข้าว ทานข้าวสวยข้าวหอม หุงง่ายๆหม้อเล็กๆนี่แหละ นะคะ อะไรนะปลาสวย สีสวยพี่ชอบสีฟ้า โฉลกถูกกับสีนี้ก็เลยทาสีนี้ <laughs> บ้าน Vivi มีแต่สีฟ้า รักปลาทานปลา เดี๋ยวจะพาไปทำ ซอส พาลาเลน่าที่นะคะ การทำซอสก็จะใส่ Vivi ก็ผสมไทยนิดนึง ใส่พระเอกของเราซอสหอย1ช้อน นะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ชอบเค็ม แล้วก็พริกไทยดำ แล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ครีมก็นม พริกไทยดำแค่นี้ มันจะหอมมากถ้าใส่นมใส่ครีมใช่ไหมคะ ข้าวร้อนๆราดเดี๋ยวปลาเอานำไป ตั้งกระทะเอาไว้แล้ว เอาไปอบใส่เนย มันก็จะหอมนะคะ หอมกรอบนะคะ เอาไปทำดูนะคะเพื่อน บางทีเราก็ทำแลกเปลี่ยนกันเปลี่ยนเมนูทุกวันบางที เมื่อวาน Vivi ทำส่วนตัวนะ ทำนึ่งปลาแจ่วเห็นไหม คลิกเข้ามาดูเลยค่ะเพื่อนแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเตรียมหอมไว้แล้วนั้น จะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ จะลงไปผัดก่อน ผัดหอมแล้วก็เอาเห็ดลงไปเอาผัก ไม่จะใส่ต้นนี่ เดี๋ยวเจวิจะแกะออก ต้นกระเทียมหัวใหญ่ๆเนาะ ต้นใหญ่ๆ แกะเปลือกออกข้างในมันก็ เราก็จะมาผัดใส่กับเห็ดที่เราแช่เอาไว้ใช่ไหมคะ ไปทำดูนะเพื่อน พูดถึงว่า อ๋อ งานนี้นี่เหรอ งานปั้นอันนี้กระดาษ โครงข้างใน เป็นลวดเล็กๆ สร้างโครงก่อนก็เอา กระดาษบดต้มก่อนเข้ามาบด เอากระดาษเก่ามารีไซเคิลก็เลยเป็นปลาสีนี้ วิชอบสีฟ้าเขียว <laughs> ออกแบบเอง <laughs> สวยไหม เดี๋ยวปั้นให้สักหนึ่งตัว นะคะ เอามาเป็น decoration ประดับบ้าน เพราะว่า Vivi ถูกโฉลกกับสีฟ้าไม่รู้เป็นอะไร ฟ้าขาวฟ้าขาว นะคะ ขนาดผ้าไปดูขนาดผ้าม่านทำอะไรทุกอย่างมีแต่ฟ้าฟ้าขาวขาว เรือก็สีฟ้าขาว นะคะ ฟ้าขาว บ้านก็ สีฟ้าสีเขียวมันเข้ากันเนาะ อันนี้รูปเสือก็สวยนะ เสือ ดูอันนี้ก็ฟ้า แพะ เอาแอปเปิลวางบนหัว ฟ้าเขียวฟ้าเขียว สวยไหม นะ Vivi จบศิลป์ค่ะ สายศิลปะศิลปะศิลปะ นะคะปลาปลาปลา ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาปลาวางไว้ก่อน ปลาจ๋ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ <laughs> เอาเป็นเห็นไหม เอาตั้งประดับ บ้านเราก็ได้นะคะ เอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปลุยแล้ว นะคะ สาระดีดีช่องนี้ หน้าที่แม่ศรีเรือนทำแต่กับข้าวทุกวันทุกวันออกกำลังกายแล้วก็มาทำกับข้าว แล้วก็ไปวิ่ง แล้วก็ทำสวนดอกไม้ สวนผักปลูกผักปลูกดอกไม้ผสมผสานกัน คลิกเข้ามาดูช่อง Vivi นะคะ สาระดีๆแลกเปลี่ยนกัน อันนี้ซอสเห็ด เดี๋ยวเห็ดแช่น้ำเอาไว้ ปะไปลุยตั้งไฟก่อนนะ อย่าลืมทานปลานะจ๊ะ ปลาจ๋า เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอ